FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับเอาเราก็มาดูยักษ์เขียวครับวันนี้ มาในผานพวง 12 นะครับของทางค่ายศรีกำแพงแสนนะครับ เพื่อมาปั่นนะครับ ก้อนดินอย่างนี้ครับเป็นก้อนนี่แหละนะ เพื่อให้มันละเอียดนะครับ เพื่อจะเตรียมการปลูกนะครับ เอา วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานนะครับทรัพย์สารวงศ์นะครับ ของเสียโตนะครับ เจติกนะ โอ้อาจารย์นะครับนี่ วันนั้นที่เรามาถ่ายนะครับลงริปเปอร์นะครับ เพื่อระเบิดหน้าดินนะครับ ดินดานนะครับ วันนี้เราก็มาดู ผานพวง 12 นะครับ ตัวนี้ 12 หรือ 22 เนี่ยโอ้ ถือว่าใหญ่เลยนะครับนะโอ้ยักษ์เขียวครับนี่นะดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ 2 3 4 5โอ้22ครับ FC นะพวงตัวนี้นะครับของสีกำแพงแสนนะครับ นี่ปรับพื้นที่นะครับนะ ลากมาแล้วก็ต้องปรับพื้นที่แล้วครับนะเอา ไม่เสียงนี่เงียบมากเลยนะครับ งานจากเยอรมนีนะครับคันนี้นะ เจ้า 6110M นะครับไม่นี่จอห์นเดียนะครับ เอาไปแล้วนะครับ เปิดหน้างานนะครับ ตอนนี้ เอา ไม่ เสียงนี้เงียบมากเลยนะครับนะโอ้ แปลงไร่แปลงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ FC นะดูเลยครับนี่โอ้โห นี่ แปลงไร่ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับนะ การเดินโอ้มัน วนดินนะครับ มันกบดินขึ้นไปเลยนะครับนะ ต้องมาแปลงใหม่ครับต้องมาแปลงใหม่นะครับ นี่เอา เอาคา <laughs> ติดเขียว ปลูกง่ายปะเนี่ย จะได้ปลูกง่ายปะ โอ้น้ำดูดสองบ่อใส่ดีข้างเนาะ
อะไรครับ
น้ำเนี่ย
ปลูกครับ
โอ้เนี่ยกับปลูกเล่นปะ โอ้ นี่ปรับใหม่นะครับ นี่ครับชุด ผานพวง22นะครับ ตัวนี้ของสีกำแพงแสนนะครับนี่ เป็นของผ่านโรงงานบ่ผ่านนี่ฮะ
ซื้อครับซื้อแล้ว
ซื้อแล้วอันบ่ ของไอ้มาจากบ้านเสียเปียวอันบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ ประมาณจากบาท
ไปเอาไป200,000กว่า
แสนกว่า โอ้ แพงเติมตัวเนี่ย เอาคาครับเอาไปแล้วนะครับ เอา โอ้โหเสียงนะครับ สุดเร้าใจเลยนะครับนะโอ้ โอ้โห ครับเป็นการทำไร่นะครับพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับโอ้โหก็ต้องใช้ยักษ์จริงนะครับมาทำนะ โอ้ฝุ่นตะลุกวนครับ ไป ตามมาดูอีกครับโอ้ย ดูครับนี่ครับโอ้โห โอ้โหน้ำนี่ใสมากเลยนะครับนะ โอ้เข้าวิวครับเข้าวิวนะครับนี่นะ โอ้นี่คือบ่อนะครับพักน้ำนะครับ เนื่องจากว่าทางเกษตรกรนะครับไม่สามารถที่จะสูบจากบาดาลนะครับขึ้นไปในแปลงไร่นะครับ เนื่องจากว่ากำลังการสูบนะครับมันลึกนะครับตัวนี้นะ อาจจะทำให้เจ้าซัมเมอร์ไหม้ได้ง่ายๆนะครับนะ ก็ต้องสูบมานะครับพักไว้ที่บ่อพักนี่ครับโอ้สะใจนะครับบ่อแบบนี้นะโอ้โห จุน้ำได้นี่โอ้มหาศาลครับ แปลงไร่ประมาณนี้ก็โอ้การให้น้ำก็สบายๆแล้วครับนะ ไปแล้วครับโน่นเจ้า6นะครับ 6110M นะครับ โอ้โห เจ้ายักษ์เขียวนะครับ จอห์นเดียนะโอ้โห มากลับมาแล้วครับตอนนี้กลับมาแล้วครับกินหน้างานกลับมาแล้วเอา เรามาดูทางนี้หน่อยนะครับ ปั๊บปึ๊บปั๊บนะโอ้โห ดูกับทีมงานทรัพย์สารวงนะครับโดยเสียโตเจติกนะ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดนะครับแหม ผ่านพวง22นะครับสีกำแพงแสนนะครับ แหมมันละเอียดดีนะครับ ความละเอียดนี่โอ้สูสีเลยครับกับเจ้าแอโร่พาวเวอร์นะ โอ้โหเอาลากมาครับลากมา ยักษ์อยู่แล้วครับยังไงก็ทำได้นะครับนี่นะโอ้โห นี่ เอามา เห็นใหม่ล่าสุดนะครับระบบชัดซีนะครับ เทคโนโลยีนะครับของทางจอห์นเดียนะครับงานตัวนี้เป็นงานของเยอรมันเลยนะครับโอ้ดูท่อก็กินขาดครับ ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับตัวนี้นะราคาก็ประมาณ4 ล้านกว่าบาทแล้วครับนะ ไม่รวมอุปกรณ์นะครับตัวนี้นะโอ้โห นี่ ว่าสุดจัดกันเลยทีเดียวนะครับ หน้างานนะครับช่วงนี้นะโอ้เกษตรกรต้องรีบแล้วครับนะ ชอบตรงนี้แหละครับนะสำหรับ แปลงนี้นะครับนะโอ้ดูน้ำดีครับอย่างกับน้ำทะเลนะครับเสียวใสครับ สะอาดนะครับน้ำสูบออกมาจากพื้นนะครับบาดาลเลยนะครับนี่นะโอ้โห แหม่ โอ้สุดยอดนะครับ โอ้ อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้นะครับ FC นะ นี่บ่อน้ำอย่างนี้ก็สบายแล้วครับนะสูบเข้ามาพอกใช้นะครับ โอ้ถือว่า ตอบโจทย์แล้วครับ การทำเกษตรนะ ถ้ามีน้ำนะครับโอ้ ไม่ต้องถามหาสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะครับนะไม่ว่าจะพืชพันธุ์นะครับธัญญาหารนะครับ ถ้ามีน้ำอย่างนี้แล้วนะโอ้สามารถปลูกได้ทุกอย่างนะครับ คนก็มาอยู่อาศัยได้นะครับมีน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคนะครับเนี่ย น้ำตัวนี้สามารถกรองแล้วมากินได้เลยนะครับ FC นะ ดูจากสภาพชั้นดินแล้วไม่มีหินปูนนะครับตรงนี้นะ กินแล้วสบายนะครับตัวนี้มันไม่มีเป็นนิ่วแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีหินปูนนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับไม่มีหินเลยนะครับตรงนี้นะ สามารถกินได้แบบหายห่วงนะครับ มา โน่นเสียอาร์ตก็โน่นแล้วครับนะเจ้า610นะครับ ก็ไทยพวนนะครับ เราก็มาดูเจ้า6นะครับ10นะครับนี่เจ้า จอห์นเดียนะครับ จอห์นเดียปะทะนิวฮอลแลนด์นะครับวันนี้นะ <laughs> โน่นครับนิวคันหนึ่งอยู่โน่นนะครับนิวคันหนึ่งนะ เห็นบางมุมนะครับบางมุมยังไม่เห็นนะครับนะมา กลับหัวรถมาแล้วครับตอนนี้ไอ้ เราไปดูใกล้ๆกันนะ FC นะ จัดได้ดมทุกช็อตนะครับ ทุกช็อตเลยนะครับ FC นะหน้างานจัดเต็มนะครับ เพื่อ FC จะได้เห็นเทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ของเถ้าแก่รายใหญ่ที่เขาใช้กันนะครับในโซนนี้นะ มาเลยครับมาเลยโอ้โห ชอบที่มันนิ่มนะครับแล้วก็มันไม่โค้งนะครับรถคันนี้นะ ดูนะครับดูคนขับนะครับขนาด เป็นพื้นดินนะครับไม่เรียบนะมันก็ยังไม่โค้งนะครับดูเลยนะครับเนี่ยนะ ทำงานได้เสถียรดีเลยนะครับนะ โอ้อย่างนี้ก็ไม่เหนื่อยนะครับแต่เสียอย่างเดียวไม่ติดตู้แอร์นะครับ โอ้ขนาดเต้นกระดงกระเด้งนะครับรถนะก็ยังไม่โค้งนะครับสลับเบาะคนขับนะดูนะครับ ต้องปรับระบบใหม่แล้วครับนะ ไล่ใหม่ต้องไล่ใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ผ่านมานะครับ ได้ผ่านชุดนี้มานะครับเพราะว่าระบบก็ยังไม่เข้าที่นะครับต้องปรับ setup กันใหม่นะครับ ต้องหาระดับที่มันทำงานได้เสถียรที่สุดนะครับแล้วพื้นที่แต่ละแปลงนะครับ มันก็ต้องได้ตั้งหางอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ FC นะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เหมือนรถแข่งในสนามนะครับนะแต่ละสนามไม่เหมือนกันนะครับต้องปรับทุกสนามนะครับ <laughs> ไถไร่ไถสวนก็เหมือนกันนะครับการตั้งผานนะเหมือนกันเดะนะครับนะ <laughs> นี่กำลังตั้งนะครับเอา ถือว่าจัดเต็มเลยครับหน้างานทีมงานนี้นะครับทรัพย์สารวงนะครับของเสียโตเจติ๊กนะครับนะ อาจารย์นะครับมาเลยนะครับนี่โอ้ เอ้า เหยียบพุ่งๆมาเลยครับนะโอ้โห ไอ้ เจ้า 610M นะครับโอ้ย มาในชุดผันนะครับ พวง 22 นะครับของทางค่ายศรีกำแพงแสนนะครับ นี่สับละเอียดดินละเอียดดีมากเลยนะครับนะ ดินที่เป็นกงเป็นก้อนนะครับนะก็สับโอ้ดูครับหน้างานนะครับนี่นะละเอียดเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห อ่ะโอเคครับคลิปนี้นะครับ FC นะครับ ก็ได้เห็นนะครับ การทำงานนะครับของเจ้า นิวฮอลไอเจ้าจอห์นเดียนะครับ 6110M นะครับนะยักษ์เขียวนะครับ วันนี้มาพวนนะครับโดยใช้ผานพวง 22 นะครับของค่ายศรีกำแพงแสนนะครับอ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ